พยายามจะเปิดทางไปด้วยแข้งครับแล้วจิ้มลำตัวเอาเลยครับบวกคืนเลยครับ ทุบเข้ามาอีกทีโอ้ย
อุ้ย
มาออกอาการเลยครับทางด้านเพชรพันธุ์แท้ครับโดนลำตัวแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้าครับ วางด้วยแข้งขวาต้นเพชรเอาคืนเอาเลยครับปักหลักบวกเลยครับเพชรพันธุ์แท้ ทิ้งหมัดขวาแล้วปักด้วยศอกต้นเพชรพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับวางแลกกัน
โอ้โหพยายามจะเร่งเครื่องแล้วเอาแล้วครับหมัดขวาเจอหมัดขวาพยายามจะดักจังหวะสวนด้วยหมัดอ้าวสาวหมัดใส่กันแล้วครับ
โอ้
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, introducing first our Laotian warrior tonight fighting out of the blue corner, 17 years of age, representing Empire Gym. This is Pet Panther Empire Gym.
Ladies and gentlemen, introducing a Laotian warrior fighting out of the blue corner. He representing Empire Gym, 17 years of age, Pet Panther Empire Gym. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Chaiyaphum Province, 26 years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for ต้นเพชรโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา
พ่อแม่พี่น้องขอเสียงหน่อยสิ Ladies and gentlemen, your Thai representative tonight fighting out of Chaiyaphum Province, Thailand ต้นเพชรโรงเรียนเมืองพญาและวิทยา
ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่รายการ Max มวยไทยครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 กุมภาพันธ์ครับช่องนาว 26 ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:20 น.แน่นอนครับว่าความมันระดับโลกวันนี้เรายังอัดแน่นคู่มวยที่แฟนมวยนั้นพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ
เอาละครับเวลาดีๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ 18:20 น.เราจะกลับมาเข้มข้นกับความมันระดับโลกเช่นเคย ท่านผู้ชมครับ และนี่คือ Max มวยไทยจากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทย พบกัน 7 วันเต็มแม็กซ์เลยทีเดียวครับและคู่แรกเปิดหัวของรายการครับ ได้รับการสนับสนุนเงินรางวัลแผลแตกและเงินรางวัลน็อกเอาท์ครับจากรถขุดคูโบต้า ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนคู่มวยคู่แรกของเราครับ และนอกเหนือจากนั้นครับยังมีคู่เอกนำรายการอย่างใจเพชรศิษย์เจ้าพ่อจะเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างซามูเอลกอฟครับจากประเทศอังกฤษศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอนครับอีกหนึ่งแชมป์ครับจากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกจะเจอกับมาโลนฮาลานและก็คู่มวยมันๆอีกเพียบถึง7คู่ด้วยกันครับเอาละครับมาหัวคู่แรกครับ ในรุ่นพิกัด 52 กิโลกรัมเป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากสปป.ลาวทางด้านเพชรพันแท้เอ็มพลายยิมครับ นักชกจากสปป.ลาวในวัย 17 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตรครับฝากผลงานเอาไว้ใน 3 ฟอร์มหลังชนะ 2 แพ้ 1 จากเอ็มพลายยิมครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ ต้นเพชรโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาครับนายธนากรด่านชัยภูมิ จอมยุทธหมัดสั่งจากอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิในวัย 26 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรครับ 3 ฟอร์มหลังแพ้ 2 ชนะ 1 จากโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาซึ่งวันนี้ได้ใจเพชรสศรีสมพงศ์ครับหรือว่าโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาครับขึ้นไปถอดมงคลให้ครับ และนี่ครับผู้ชี้ขาดครับกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อย วัน
เปิดหัวด้วยพิกัด 52 กิโลกรัมเลยครับ
นี้ต้องบอกว่าเห็นคู่มวยในแต่ละคู่นี่มันแน่ๆครับ เอาละครับเปิดฉากเขาใส่วางด้วยซ้ายทันทีครับทักทายก่อนเลยครับทางด้านต้นเพชร
รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้เพชรพันแท้นั้นดูได้ลอยกว่านิดหน่อยเองครับวางซ้ายหน้าเลยครับเพชรพันแท้นักชกจากสปป.ลาว
ครับพยายามจะเหวี่ยงซ้ายลำตัวครับโดนซ้ายหน้าของธนาเพชรพันแท้เอาละครับโอ้ไม่ผลีผลามเลยครับโดนซ้ายเข้าไปตุ๊บหนึ่งครับ
พยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายแล้วก็หมัดขวาแล้วครับต้นเพชร หลวมไม่ได้ครับหลวมนี่ซ้ายหน้าของเพชรพันแท้นั้นรออยู่แล้วครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเพชรพันแท้ยังเก็บไว้ได้ครับ
ครับซ้ายหน้าอีกครั้งครับเพชรพันแท้ เป็นประเภทนักรบหัวใจแกร่งเลยครับธนาเพชรพันแท้ซ้ายหน้าอีกครั้งครับต้นเพชร เจอขวาสวนเกี่ยวได้ต้นเพชรพยายามจะเล่นงานไปที่ฐานล่างครับ
พยายามจะเล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของเพชรพันแท้แล้วครับ ต้นเพชรขยับเข้ามาเพชรพันแท้โยก ทิ้งด้วยหมัดขวาเสียบเข่าขวาสวนเลยครับเพชรพันแท้
หลักๆแล้วดูเหมือนว่าทางด้านเจ้าต้นเพชรจะเล็งไปที่เป้าใหญ่ของเพชรพันแท้เลยครับ และร่างกายของทางด้านต้นเพชรเนี่ย 40% จะเต็มไปด้วยรอยสักโดยเฉพาะกลางแผ่นหลังครับ เอาละครับโดนเตือนครับทั้งคู่ครับ ข้อหาไม่ขยันครับต้องขยันกว่านี้ครับตามสไตล์ของแม็กซ์มวยไทย
ต้นเพชรเบียดเข้ามาวางซ้ายหน้าปักด้วยศอกซ้ายแล้วพยายามจะล็อกในเลยครับเพชรพันแท้เสียบด้วยเข่าขวาเจอศอกซ้ายพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายเลยครับต้นเพชร
เอาละครับเหน็บด้วยขวาเข้ามาครับ แยกออกมา พยายามจะหาจังหวะสืบเท้าเข้าหา นี่ครับเล่นงานช่วงล่างอีกครั้งครับ
ต้นนี่แกจัดแล้วครับต้นเพชร แต่อยู่ที่การยืนระยะปลายๆครับเพชรพันแท้สลับ ขยับจะเสียบแล้วครับแต่ไม่เสียบครับ
ขวาอัดลำตัวอีกแล้วครับจิ้มเข้ามาอีกทีโอ้มัวแต่พะวงบนครับแกลงล่างครับ
ขยับมาปักด้วยศอกซ้ายเจอศอกขวาสวนแล้วพยายามขวางหน้าไว้เลยครับเพชรพันแท้เจอเหลี่ยมของต้นเพชรเข้าไป
เอาละครับแยกออกมา ต้นเกมนั้นดุดันครับขวามาอีกครั้งครับ พยายามจะเปิดทางไปด้วยแข้งครับแล้วจิ้มลำตัวเอาเลยครับบวกคืนเลยครับ ทุบเข้ามาอีกทีโอ้ยมาออกอาการเลยครับทางด้านเพชรพันแท้ครับโดนลำตัว
อุ้ย เอาละครับสบช่องแล้วครับต้นเพชรพยายามจะเน้นที่หมัดขวาครับ เล่นงานบริเวณลำตัวของเพชรพันแท้เลยครับ
โอ้โหต้องกอดเอาไว้เพื่อจะถ่วงเวลาไว้ก่อนครับทางด้านเพชรพันแท้หุกซ้ายตัดลำตัวเข้ามา จี้เข้ามาใหม่ครับทิ้งเข้ามาอีกที
โอ้โห พยายามจะเน้นที่เป้าใหญ่เลยครับต้นเพชรขยับเข้ามาวางแข้งขวา เพชรพันแท้นั้นรอจังหวะสวนอยู่แล้วครับ
โอ้ยนี่ครับปล่อยให้ทางด้านต้นเพชรเดินบุกอย่างเดียวครับหมดยกแรกครับ ท่านผู้ชมครับเอาละครับ กลับมาติดตามกันต่อครับนี่คือโฉมหน้าของเพชรพันแท้เอ็มพลายยิมนักชกจากสปป.ลาวครับในคู่เปิดหัวของเราครับ วันนี้เขาเจอกับทางด้านต้นเพชรโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา ยกแรกด้วยความดุดันครับ เปิดเกมไล่ตัดลำตัวเข้าไปเกี่ยวได้ครับพยายามจะเขี่ยล่างแล้วนี่ครับเล่นงานไปฐานล่าง พยายามจะสลับหลอกตลอดครับ และแต่ว่าเป้าใหญ่ของทางด้านต้นเพชรจริงๆอยู่ตรงนี้ครับนั่นก็คือลำตัวครับ แหล่งสะสมพลังงานครับโอ้โหตุยท้องเข้าไปก่อนนะครับ ยกที่2ครับ
พยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วก็ฮุกซ้ายเลยครับต้นเพชรเอาละครับขยับมาตบด้วยฮุกซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวของเพชรพันแท้แล้วครับเพชรพันแท้ไม่สนแล้วขยับก้าวเข้ามาเสียบด้วยซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเสียบด้วยเข่าขวาคืนเลยครับ
นี่แหละครับสไตล์ของทางด้านเพชรพันแท้ครับยกแรกปล่อยผ่านยกที่2มาเร่งครับตีด้วยซ้ายเอาละครับจับในได้แบบนี้ครับเข้าทางหรือไม่
ขยับพยายามจะก้าวมาแล้วเสียบเลยครับเพชรพันแท้โอ้เจอหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวาล็อกในได้ต้นเพชรกดลงมาแต่เพชรพันแท้เสียบก่อนเลยครับ
เอาละครับตีด้วยขวาครับธนาต้นเพชร โอ้โหไม่มีแล้วครับคำว่าพี่น้องบนเวทีครับนาทีนี้ซ้ายหน้าเจอขวาซ้ายอีกทีครับยังเก็บได้ครับต้นเพชรเอาเลยครับมาอีกครั้งครับวงใน พยายามจะขวางเอาไว้แต่ไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ครับจังหวะขวางหน้าของธนาเพชรพันแท้
ต้นเพชรขยับเพชรพันแท้ก็ไม่หนีเลยครับ วางแข้งซ้ายเพชรพันแท้เสียบด้วยเข่าขวาคืนแล้วล็อกในพยายามจะกดคอไว้ครับ
เปิดเกมบุกเข้าใส่ครับ เอาละครับต้นเพชรเจองานหนักเข้าให้แล้วครับตอนนี้ ขยับมาซ้ายครับเจอขวาเอาละครับบวกแล้วสู้เลยครับ
โอ้โหดูครับจังหวะออกอาวุธของแกแม่เจอหมัดขวาเข้าไป
โอ้ต้องไถทิ้งลงมาก่อนครับทางด้านต้นเพชรแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้าครับ วางด้วยแข้งขวาต้นเพชรเอาคืนเอาละครับปักหลักบวกเลยครับเพชรพันแท้ ทิ้งหมัดขวาแล้วปักด้วยศอกต้นเพชรพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับวางแลกกัน
โอ้โหพยายามจะเร่งเครื่องแล้วเอาละครับหมัดขวาเจอหมัดขวาพยายามจะดักจังหวะสวนด้วยหมัดอ้าวสาวหมัดใส่กันแล้วครับ
โอ้โหท่านผู้ชมดูเดือดเลยครับ
โอ้ย
ยอมกันซัดที่ไหนล่ะครับ
ต่างฝ่ายต่างก็โดนครับแต่อยู่ที่ว่าใครจะ มีท่าทางที่ดีกว่ากันครับหมัดขวาของเพชรพันแท้
เอาละครับต้องจับในอีกครั้งครับเพชรพันแท้หลังจากไปแลกหมัดกับต้นเพชรอยู่ซับเพลินเลยครับ
รู้สึกว่าจะได้เลือดเลยครับเพชรพันแท้บริเวณหางคิ้วทางด้านขวาครับ เอาละครับต้นเพชรล็อกได้ตีด้วยขวา
เอาละครับ แยกออกมาอีกที่ ทางด้านเพชรพันแท้เดินเบียดเข้ามาทิ้งขวาเอาหลุดครับ จับไว้ตีแล้วเทเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับอาศัยความแข็งแรงครับทางด้านต้นเพชร
แต่อยู่ที่การยืนระยะด้วยนะครับเพราะเพชรพันแท้นั้นประเภทเครื่องดีเซล ในขณะที่ต้นเพชรนั้นปลายๆนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกัน
ว้าวแล้วครับนี่นะครับ พยายามจะตัดแรงคู่ต่อสู้ด้วยจังหวะเข็นทิ้งครับ ลุกขึ้นมาใหม่ถีบเข้าไปทิ้งด้วยหมัดขวา นี่แหละครับหัวชนฝาเหมือนกันครับทางด้านเพชรพันแท้
โอ้โหพยายามจะเร่งเครื่องเลยครับเพชรพันแท้เอาละครับพยายามจะเดินหน้าลุยปักด้วยศอกขวาแล้วล็อกในตีด้วยเข่าซ้าย
นี่แหละครับพยายามจะใช้ความตื้อของเขานี่แหละครับและหมดยกที่2พักกันก่อนแป๊บเดียว เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาลุยกันต่อครับ โอ้โหในช่วงยกที่2ครับจังหวะแลกหมัดกันอยู่ที่มุมระฆังเนี่ยเป็นช็อตไฮไลท์เด็ดๆเลยครับ โอ้สาวเข้าใส่กันแบบฝุ่นตลบครับ ดูภาพช้ากันดีกว่าครับจังหวะเข็นเข้ามาก่อนตบด้วยซ้ายจิ้มลำตัว ต้องบอกว่ายกที่2นั้นทางด้านเพชรพันแท้เดินเครื่องอย่างหนักแล้วนะครับ นี่ครับฮุกขวาเข้ามาเกาะมาแล้วเสียบ แล้วนี่ครับจังหวะปักหลักแรกเลยครับ <laughs> ทุบเข้ามาเติมเข้าไปครับโอ้โหคุณทีผมทีแล้วนี่ครับพยายามจะสวนครับ โอ้แต่เหมือนว่าทางด้านเพชรพันแท้ไปพลาดแตกครับ บริเวณหางคิ้วทางด้านขวาครับ โอ้เสียเลือดไปครับในช่วงปลายยกที่2เอาละครับ3นาทีสุดท้ายครับ
โอ้เกมนั้นดุเดือดตลอด2ยกที่ผ่านมาแล้วครับเอาแล้วก็ว่ากันต่อยกที่3ครับเพชรพันแท้เบียดเข้ามาปักด้วยศอกขวาแล้วพยายามจะล็อกในต้นเพชรนั้นพยายามจะลัดล่างเลยครับ
เอาละครับ มีหน้าที่พุ่งเข้าชนอย่างเดียวเลยครับตามเกมที่ทีมงานวางเอาไว้ครับเพชรพันแท้วางด้วยซ้ายหน้าเจอขวาสวนแล้วจับในตีเจอศอกเลยครับแล้วเสียบโอ้โหหลักไม่ดีครับพลาดไปหน่อยครับเพชรพันแท้
โอ้โห เจอลูกนี้เสียหายหรือเปล่าครับ โอ้โห เอาละครับเปิดเกมเร่งต่อครับเพชรพันแท้ขยับเข้ามาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเจอแข้งขวาสวนทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับต้นเพชรแล้วล็อกในเพชรพันแท้พยายามจะลัดล่าง
โอ้โหถ้าไม่แกร่งจริงนะผู้ชมต้องบอกเลยครับว่า ต้องทิ้งตัวไปนานแล้วครับแต่คู่นี้ครับดูครับโดนกันหนักๆทั้งนั้นครับ
จังหวะฮุกซ้ายแล้วขวาตรงของต้นเพชรแล้วล็อกในเพชรพันแท้เหน็บด้วยเข่าขวา ต้นเพชรก็พยายามจะโต้ด้วยเข่าก็เอาแล้วครับลูกขยันนั้นอยู่ที่เพชรพันแท้แล้วครับวงใน
อย่ายุบอย่าผ่อนให้ทางด้านเพชรพันแท้แกเห็นก็แล้วกันครับเล่นงานช่วงล่างครับต้นเพชรแล้วถีบด้วยซ้ายเพชรพันแท้จี้เข้ามาวางขวาเกี่ยวได้ทุบเลยครับแล้วจับนายเข็นทิ้งลงมาก่อนครับต้นเพชร
โอ้โห พยายามจะใส่ความแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับใช้หลักใช้เหลี่ยมเอาขึ้นมาว่ากันใหม่
เอาละครับ
โอ้
เบรกเกมแป๊บครับ <laughs> ของใครเอ่ยครับฟันยาง โอ้โห น่าจะเป็นของทางด้านต้นเพชรนี่แหละครับ
โห
โอ้น่าจะจังหวะหายใจครับแล้วมันหลุดออกจากปากครับ เอาละครับ ลุยใหม่ทันทีครับทางด้านเพชรพันแท้เสียบด้วยซ้าย
โอ้โหเอาละครับสาวหมัดเข้าใส่เลยครับเพชรพันแท้ต้นเพชรต้องลัดล่างไว้เลยครับ
อ้าวดูครับดูเดือดจริงๆครับครึ่งทางเท่านั้นนะผู้ชมครับ อีกครึ่งทางสุดท้ายครับ เพชรพันแท้จี้เข้ามาต้นเพชรง้างไว้โดนอีกแล้วครับเอาสิครับ ปักหลักหมัดต่อหมัดแล้วเสียบครับต้นเพชรโดนเข้าไป
โอ้โห ต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับดูครับโอ้วางแข้งขวาต้นเพชรเกี่ยวได้เจอเข่าซ้ายของเพชรพันแท้
โอ้โหถูกอกถูกใจคอมวยพันเดือดแน่ๆครับ ครับจิ้มซ้ายเข้ามาเอาโดนหมัดขวาตรงเพชรพันแท้วางด้วยซ้ายบวกอีกทีครับทางด้านต้นเพชร
โอ้โหจังหวะเตะซ้ายเอาแล้วครับ หมัดขวาต่อหมัดขวาครับใครแม่นกว่าโอ้ยเอาแล้วครับปักหลักแรกกันแล้วครับสาวหมัดใส่กันเลยครับ
โอ้โหนี่ครับตีเปิดหัวคู่แรกเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ
โอ้เดือดจริงๆครับ
นี่คือความมันระดับโลกไม่ได้คุยไม่ได้โม้ครับ ทุบเข้ามาแล้วพยายามจะเกาะไว้ตี
โอ้โหพยายามจะเล่นเกมทั้งคู่เลยครับ เพชรพันแท้ทิ้งด้วยหมัดขวาและเสียบด้วยเข่าโอ้เจอเหลี่ยมของต้นเพชรเข้าไป
เอาละครับ แยกออกครับแยกออก ทิ้งด้วยหมัดขวาถีบด้วยซ้ายแล้วบวกจับในได้ต้นเพชร มาแต่ไม่ยกครับไม่ยกครับเอาละครับไม่เป็นไรครับยังมีเวลา
เพชรพันแท้ขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาต้นเพชรล็อกในได้หมุนเหลี่ยมแล้วตีด้วยเข่าขวาเลยครับ
โอ้ดูเด็ดเผ็ดร้อนจริงๆครับทิ้งเข้ามาด้วยหมัดต้นเพชรจับนายเทลงไปครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ครบ 3 ยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับคู่เปิดหัวของรายการระหว่างนักชกไทย กับนักชกจากสปปลาวครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจจริงๆเลยครับ นี่ครับจังหวะพยายามจะทิ้งศอกเข้ามาครับของทางด้านต้นเพชรโอ้แล้วมีอีกหนึ่งช็อตที่จังหวะบวกแลกหมัดกันอีกแล้วครับ ไปกดกันมาจากไหนครับนี่ครับโดนหมัดขวาก็พยายามจะคืนครับ แล้วจิ้มด้วยขวาตรงเข้าไปครับทางด้านต้นเพชร ปังเลยครับนี่จังหวะบวกต่อบวกครับ โอ้ผลการชกมันๆแบบนี้เงินรางวัลจะแตกหรือไม่และใครจะได้รับการชูมือบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, before we go to the judge and decision, let's check out the bonus round.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner.
Max Muay Thai Mobile App. Both fighter reach 110 degrees of the both receive bonuses 5,000 baht each. ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรางวัลโบนัสครับ รถขุดคูโบตา Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner ต้นเพชรโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา
Fight Super Bonus.